ป๊าด เขาก็ตามหากันทั่วบ้านทั่วเมือง ข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวสวยเขาก็ตามหาหนูทั่วบ้านทั่วเมืองหนูมานอนในห้องเก็บของทำไมลูก แล้วก็ดูยายก็เปิดพัดลมให้เรียบร้อยโอ้ตายแล้ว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  เลี้ยงลูกสาวดูท่านอนโอ้ยมันเกินไป นอนดีกว่านี้ไม่ได้เลยหรือยังไงฮะ มันทำไมทุเรศทุลังอะไรขนาดนั้นแล้ว นอนดีกว่านี้ไม่ได้เหรอหนูเป็นผู้หญิงนะนะพูดแล้วยังเฉยหนูเป็นผู้หญิงนะทำไมหนูมานอนทุเรศทุลังโอ้ดูพุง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  ดูพุงสินะ โอ้ตายแล้วพุงก็หยดย้อยมาข้างนึงโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้โอ้ตายสะเทือนใจโอ้ยอันนี้ก็อยากมีโมเมนต์ห่วงลูกสาว นอนสภาพอย่างนี้กูจะห่วงมึงได้ยังไงอีอ้วนเอ้ยโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแต่โอ้รับไม่ได้รับไม่ได้สะเทือนจิตสะเทือนใจ
หนูมันจะนอนยังไงมันก็เรื่องของหนูพ่อพ่ออย่าอย่ามามีปัญหากับท่านอนหนูเอาอย่ามามีปัญหากับท่านอนหนูได้ไหมหนูสะดวกนอนแบบนี้หนูสบายใจแบบนี้อย่ามามีปัญหากับหนูนะพ่ออากาศที่อื่นมันร้อนนอนในเนี้ยมันเย็นกว่าไงหนูก็เลยชอบมานอนในห้องเก็บของ
มันหยดย้อยจริงๆนะพี่ๆเห็นปะว่าพุงมันย้อยมาข้างหนึ่ง
ถึงหนูจะพุงหยดย้อยข้างหนึ่งแต่หนูก็แต่หนูก็ไม่เป็นไรนะพ่อนะคือคือคือหนูสะดวกนอนแบบนี้ใครจะว่ายังไงหนูก็ไม่สนหรอกหนูสะดวกนอนแบบนี้ใครจะดูจะด่าจะบอกว่าหนูอ้วน ช่างแม่มึงไม่มีใครผอมไปกว่าแม่มึงแล้วอันนี้หนูจำมาจาก เฟซบุ๊ก นะคะหนูไม่ได้หยาบคายนะคะ มีแต่คนบอกว่าอ้วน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 คนที่บอกว่าหนูบอกให้หนูลดความอ้วนนะผอมเหรอเหรอผอมกว่าหนูเหรอก็ไม่นะนี่หนูหนักแค่สี่สิบสี่เองอย่ามาพูดว่าหนูอ้วนนะต่อไปนี้มันจะเทือนใจ คนที่บอกว่าหนูเหมือนถังแก๊สนะเหมือนโอ่งมังกรมากกว่าหนูอีกหนูยังไม่เห็นบูลลี่คือเลยพูดแล้วจะเทือนใจนะชมว่าหนูคำก็บอกว่าอ้วนสองคำก็บอกว่าถังแก๊สสามคำก็บอกว่าอย่าตากแดดนะระวังระเบิดหนูก็เสียใจนะหนูสะดวกนอนแบบนี้ไปถ่ายหมาตัวอื่นบ้างไปถ่ายเขาสวยนุ่นไม่ต้องมาถ่ายหนูหนูสะดวกแบบนี้หนูร้อนประเทศไทยมันเป็นเมืองร้อนเปิดแอร์ให้ก็ไม่เปิดร้อนก็ร้อนอันอันอันพี่น้องพี่น้องสวยสวยกะฮอนเด้แต่ว่าสวยกะบ่ได้นอนอุบัติอุบัติคือมันดอกอีอ้วนน่ะนะสวยน่ะก็มีความเป็นกุลสตรีไทยของมันอยู่สวยเห็นเห็นเห็นว่าสวยฮอนสวยกะนอนตากพัดลมแบบว่านี่พัดลมนี่สวยกับนอนดีกว่านั้นอยู่ถึงแม้สวยอยากนอนปันใดสวยกับนอนอุบาทคือมันสวยน่ะมีความคีบลูกสวยมีความจะหักสวยน่ะเป็นข้าวสวยที่เป็นหมีควายโลกได้พี่น้องหมาในบ้านน่ะสวยนี่ยืนหนึ่งเรื่องความน่ารักเรื่องความเรียบร้อยเรื่องความกุลสตรีไทยมันคืออีอ้วนน่ะดอก โอ้ อาย สวยบ่อยากพากว่าว่ามันเดี๋ยวมันก็มาแย่งข้าวสวยกินอีกเวลากินข้าวน่ะสวยบ่อยากจมเลยสวยเนี่ยพยายามจะกินข้าวน้อยๆกินข้าวน้อยๆเพราะว่าสวยสวยจะควบคุมอาหารมันก็มาแย่งข้าวสวยกินกินกับพระท่านได้อิ่มอยู่แต่พ่อขุดจอยเนาะหาขัวมึง